ทำไมนี่ติ๊บเล็กกระติบเล็กไปไหน
กระติบเล็กให้คุณออกจากบ้านซะ
อ๋อ ฮะ ล่าสุดเมียผมเอาข้าวไล่ผมออกจากบ้าน <laughs> สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะ
เธอออกจากบ้านซะ
โธ่ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
อาย กินอาย ควัน ละอองไอ้นี่เข้าหน้านี่สดชื่น
<laughs> เราอ้ายทำไม
อาย ส่วนไอ้ที่อายคือนู่น <laughs> ข้างหลังเธอ
อ๋อ มันจะแสบยายใช่ไหม
ตา ไปก่อนใส่กระเป๋าก่อนนะครับ เราจะไปทำงาน เราจะไปทำงาน ปึ๊บ จะเตรียมกระเป๋าก่อน
เตรียมความพร้อม
เป็นการชงกาแฟที่ยังมีเม็ดกาแฟลอยฟูอยู่เลย
เดี๋ยวคนต่อรถชอบ
เป็นการทำให้รู้ว่านี่คือกาแฟนะใช่ไหม
นะ
ล่ะ
ก็เม็ดกาแฟไง
ทำไมเจ้าชงใส่แก้วพลาสติกล่ะแก้ว อันนั้นตั้งเยอะตั้งแยะ
มันอุ่นไวกว่า
มันไม่เกี่ยว
เพราะ แบบชั่วโมงเร่งรีบ
รีบไปไหน
มันให้อุ่นไวกว่ามันถ้าแก้ว มันจะร้อนแล้วมันใช้เวลา
จ้ะ
เพราะคุณมากรีบก็เลยทำให้แบบอุ่นๆสดไวเลยเอากิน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 
จ้ะ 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 เอาออกจากช้อนเดี๋ยวมันแทงตาครับ โอเค มาดูธรรมชาติก่อนเดินทาง กลับมาดูคนนี้กินกาแฟต่อโอ้โหและคนแบบคลาสสิกมากเธอ โอ้ยอากาศดีเนาะเช้านี้เนาะ
มี น้ำค้าง ลงยอดข้าวแล้ว
น้ำค้างหรือหมอก
น้ำค้างหมอกมัน
เมงคานิง
เออ
เหรอเมงคานิงมันต้องเป็นเหมือนไอ้นั่น
หน้าหนาวไงแต่นี่
อู้เมื่อคืนฝันว่าฝนตกลูกเห็บร่วงเลยนะพายุจะเข้าอีกแน่นอนเนี่ย
ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแหละ
ไม่รู้แหละไม่มีสุดท้ายหรอก
อ่ะรอบสุดท้ายของฝน
เนาะโทนเนาะ
รอบสุดท้ายของหน้าฝนไง ปลายฝนต้นหนาวอ่ะ
ไม่หนาวหรอก รอสักครู่ดูว่าเป็นไง ระหว่างเอนหลังนอนรอไปทำงานดู นะครับ ปล่อยงัวมาแล้ว ตัวใหญ่นะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไร เดี๋ยวเราไม่มีความรู้เรื่องงัวเรื่องควายด้วย สูงใหญ่นะครับนี่ ไม่สูงประมาณสัก 150 เซนนะ ความสูง ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วฮะท่าน bye bye ไปแล้ว ครับ
เร็วเร็ว
ไปทำงานกันแล้ว เดี๋ยวนะฮะ เดินทางแล้วนะครับทุกท่าน ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องไปทำงานนะครับ ก็เป็นคลิปประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม